สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ โอ้ย ฝนตกนะครับ FC นี่ ฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดฝนเนาะ FC นะ ฝนตกนะครับ FC ก็ เดี๋ยวมาดูกัน นู่นนะครับ FC เขาวิ่งหยอดน้ำกรด โอ้ ฝนตก นี่ครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆ นะครับ FC ฝนตกทางภูหลวงเนาะ สุดยอดเลยนะครับ FC โอ้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ FC อยู่บ้านเนาะ ก็พักผ่อนเหมือนเดิม นี่ โอ้ ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกมาอีกแล้วครับ FC ตกมา วันนี้เพิ่งจะตกนะครับ FC ตอนเช้าไม่ตก มาตกตอนค่ำนะครับ FC โอ้ ลมพัดนะครับ FC เนาะ โอ้ ลมเย็นสบายนะครับ ก็นี่บรรยากาศ โอ้ย น่านอนเนาะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ช่างพงขึ้นไปหยอดน้ำกรดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่เห็นนะครับ FC ช่างพงขึ้นไปกรีดยาง ช่วงใกล้จะเที่ยงเนาะ โอ้ ลมพัดวูดๆ แล้วครับ FC ลมพัดนะครับ ฟัง นี่ <coughs> เสียงเขาวิ่งหยอดน้ำกรดนะครับ FC ตะกี้นี้เห็น นี่ ส่วนด้านภูตักนองเนาะ ด้านโน้นนะครับ FC โอ้ย น้องขาว น้องขาว สุดยอดเลยนะครับ นั่งหลบฝนนู่น เดินกระดุ้มกระดุ้มไปอยู่นะครับ FC ฝนตกมาได้วิ่งหยอดน้ำกรดยางพารานะครับ FC โอ้ย มันตอนกลางวันเนาะ ไม่ตก ตอนเช้าก็ไม่ตกนะครับ FC มาตกตอนช่วงเขาจะกรีดยางเนาะ ท่านเทวดารู้เนาะ ว่าคนจะกรีดยาง ท่านก็ตกเลยนะครับ FC เป็นพายุ โอ้ ฟังเสียง เสียงฝนมานะครับ FC นี่มืดฟ้ามัวฝนเนาะ ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ FC ยิ่งมืดเข้าไปอีกนะครับ FC ฝนมาแล้ว มาแล้ว โน่นภูหลวงเนาะ ก็มายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ FC ให้ FC ดู นี่ เสียงฝนนะครับ FC ไม่ใช่เสียงลม พายุจะเข้าวันถึงวันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เลย FC เนาะ โอ้ มาตกมาตกมา เพราะว่าช่วงนี้เป็นมรสุมเนาะ ของ หรือว่าพายุนะครับ FC ฤดูฝนก็แบบนี้แหละครับ อันนี้โอ่งครึ่งหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย ตกมาแรงจริงๆ ครับ ฝนแรงกว่าวันนั้นอีกนะครับ FC ผมก็อยู่ที่บ้านเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิป เพิ่งถ่ายคลิปแรกเนาะ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนาะ เพราะว่า ฝนตกมาอีกแล้ว วันนี้รอบหนึ่ง วันนี้ครั้งแรกนะครับ FC ของวันนี้เนาะ ฝนนี่ เมื่อเช้านี้ก็เห็นช่างพงเนาะ จะขึ้นไปตัดหญ้าอยู่ที่สวนยางพาราเนาะ ก็รอดูฝน รอดูฝนเนาะ มันดีครับ FC ไม่รู้ว่าช่างพงขึ้นไปหยอดน้ำกรดหรือเปล่าวันนี้ ช่วงค่ำๆ แบบนี้ เห็นฝนตกนี่ ฟ้าร้อง ครับ ตกลงมาใส่ที่นาเนาะ โอ้ ข้าวก็เขียวแล้วครับ FC หว่านปุ๋ยให้เรียบร้อย เหลืออยู่ตรงตะกร้าเนาะ ตรงนี้นะครับ FC แปลงนี้เนาะ แปลงนี้นะครับ เหลืออยู่ ยังไม่หว่านปุ๋ย แปลงที่เหลือเนี่ยหว่านหมดแล้วครับ FC เหลืออยู่แปลงเดียว โอ้ มา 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 ตกมาเลย ได้มีน้ำเนาะ น้ำก็ อันนี้ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ FC เนาะ ไม่ได้ขึ้นไปเขา ก็จะ ถ้าได้ขึ้นเขาจะถ่ายคลิปให้ดู เขียวชอุ่มเลยนะครับ FC ต้นไม้เขียวชอุ่มเลย ถ้าฝนตกแบบนี้ ถ้าขึ้นเขานี่ โอ้ย ช่วงค่ำแบบนี้เนาะ น่ากลัวนะครับ FC หาทางออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมืดฟ้ามัวฝนนี่ ฝนก็ตกแรง สุดยอด นะ มองไปด้านฝั่งภูเขาลูกนู้นเนาะ เอฟซีว่ามองดูมันสว่างสว่าง ไม่สว่างนะเอฟซี ฟ้านี่ เมฆ ก้อนเมฆไหลต่ำจริงๆ ครับ ก็ อ้าว ตกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ น้ำก็จะเต็มที่นา ก็จะไหลลงสู่สระเนาะ แล้วคืนก็จะไปหาปลานะครับ ปลาดุก ปลาช่อนเนาะ มันจะขึ้นจากสระเนาะ ถ้าช่างพงหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วก็ยายลีเนาะ ได้เนาะ ผมก็ติดนะครับ ไปหาเห็ดก็ไม่ได้นะครับ สีมันไม่ออกเนาะ มันหมดแล้วครับ สี ลมครับพี่ ก็มานั่งหลบอยู่ที่ชายคาบ้านเนาะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ไปฝั่งตรงนี้สวนยางย่าหนิง เขาหยดกีบนี่ เขาหยอดวิ่งหยอดน้ำกรดนะครับ พี่ ไม่ได้นะครับ พี่ เพราะว่าฝนตกลงมาใส่ น้ำไหลลงใส่ถ้วยพอดีเลยครับพี่ ก็ อ้าว ไอ้น้องขาว ไอ้เจ้าขาว นอนอยู่นะครับนี่ เจ้าขาว เนี่ยครับ ฝั่งด้านภูปากหนองเนาะ ก็ตกแรงเหมือนเดิมเนาะ โอ้ ทำไม เป็นพายุอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็แบบนี้แหละครับพี่ โอ้ย ต้องการฝนช่วงนี้เนาะ ถ้างั้น ฟ้าก็ร้องด้วยนะครับพี่ ไม่เป็นไร ฟ้าร้องก็ไม่กลัวเนาะ เพราะว่าไม่ได้เปิดเนาะ อ๋อ นี่เมฆไหลเร็วจริงๆ ครับพี่ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ